ภาษาอังกฤษสำหรับอนุบาล Can Do First Step ซีรีส์หนังสือเรียนและแบบฝึกหัด Can Do First Step ออกแบบมาสำหรับชาวเอเชีย โดยเฉพาะคนไทยอย่างเรา เป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยใช้คำศัพท์ที่ต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน ในเล่มที่ สาม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งของในบ้านนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าเราต้องเจออะไรบ้างนะครับ สังเกตนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมีในชีวิตประจำวัน เราพบเจอและมองเห็น ในชีวิตประจำวันทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็เล่มสามเนี่ยจะเติบโตขึ้น เพราะว่าเนื้อหาเขาจะมีการเพิ่ม บุพบทนะครับ in on at under ก็คือเอ่อ สิ่งของอยู่ข้างบนข้างล่าง หรืออยู่ข้างในอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพออธิบายด้วยภาพเนี่ยน้องจะเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ของเล่มสามเนี่ยจะเพิ่มของการอ่านก็คือตัวสะกดนะครับ เป็นตัว e ตัว vowel นี่คือการอ่านนะครับ e desk pencil นี่คือตัวอย่างนะครับ พอมีภาพประกอบเนี่ยทำให้น้องเอ่อเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวเนื้อหาก็จะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆของหนังสือเรียน Can Do First Step เล่มที่สาม เรามาดูตัวอย่างของหนังสือแบบฝึกหัด Workbook Can Do First Step สาม ซีรีส์นี้ออกแบบมาให้ใช้ควบคู่กับหนังสือเรียนนะครับ เราจะทำให้น้องๆจดจำคำศัพท์ได้อย่างสนุกสนานแม่นยำเพิ่มขึ้น ในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะเป็นการวาดระบายสี แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ มีลากเส้นต่อจุดคือ เหมาะสมกับวัยตั้งแต่ สาม ขวบเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญของหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ตรงท้ายเล่มนะครับ เขาจะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ลงมือทำก็คือเป็น Art and Craft ก็อันนี้จะเรียกว่าเป็นงานฝีมือก็ได้ครับ มีการตัดปะ มีการพับ มีการเอ่อเรียกว่าใช้ทักษะใช้ความคิดสร้างสรรค์หลายๆอย่างนะครับ อันนี้ครับลองดูนี่คือตัวอย่างครับน้องสามารถนำมาเอ่อเป็นเป็นของเล่นได้นะครับ ก็คือเอ่อหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด Can Do First Step ซีรีส์นี้เหมาะกับ ชาวเอเชียโดยเฉพาะคนไทยอย่างเราๆเนี่ยนะครับ จัดจำหน่ายโดยแปลนปริทัศน์